สวัสดีค่ะ นี่คือการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธ ดิฉันสุรีพรสิริมหาสาคร อาจารย์ใหญ่โรงเรียนสอนภาษาพระพรค่ะ วันนี้ดิฉันขออนุญาตนำบทเพลงชายขาหัก มาแบ่งปันการเฝ้าเดี่ยวกับคุณผู้ฟังนะคะ ในบทเพลงนี้กล่าวว่า ในหมู่บ้านแห่งนั้นมีครอบครัวพ่อและลูกชาย เก็บของป่ามาขายได้กำไรแค่พอประทัง วันหนึ่งลูกชายนี้หวังดีอยากให้พ่อได้พักบ้าง จึงอาสาเข้าป่าแต่เพียงลำพัง ไม่นานเขาก็ได้เห็นม้าหลงทางผ่านมา เขาจึงจูงไปตามหา เจ้าของม้านั้นอยู่ไหน แต่ไม่พบแม้เรียกจนล้า เขาจึงพากลับบ้านของเขาไป เพื่อไว้ใช้ช่วยพ่อทำงาน เมื่อถึงบ้านของเขาก็รีบเล่าให้พ่อนั้นได้ฟัง ว่าวันนี้ลูกนั้นโชคดีจัง พระเจ้าประทาน ลูกจะหัดขี่ม้า เข้าไปหาของให้ได้มากขึ้น พ่อจะได้ชื่นใจอยู่ไปนานๆ วันหนึ่งเขาควบม้า เพื่อจะเข้าไปเสาะหา แต่เร่งมากไปจนขาเจ้าม้าพลาดท่าตกหลุม ทำให้เขาหล่นลงจากม้า เพราะไม่อาจที่จะควบคุม ช่างไม่คุ้มเลยต้องขาหัก กลับบ้านมารักษา เข้าเฝือกขาที่กำลังเจ็บหนัก หมอบอกว่าต้องพัก และกว่าจะหายคงอีกนาน ลูกชายบ่นกับพ่อว่าทำไมพระเจ้าไม่เข้าข้าง ทั้งที่ลูกตั้งใจทำดี ต่อมามีประกาศตามหาชายหนุ่ม ให้มาฝึกเป็นทหารแกร่งกล้า เพื่อเข้ารบในสงคราม พ่อบอกว่าลูกผมตอนนี้ ขาหักพักอยู่ที่บ้าน กว่าจะหายคงนานเกินไป เจ้าหนุ่มจึงรอดพ้น การฝึกฝนรบที่อยู่แสนไกล ได้ยินว่ายังไม่เคยมีใคร รอดตายกลับมา เจ้าหนุ่มน้อยตอนนี้บอกโชคดีพระเจ้าอวยพรมาก หากหายแล้วจะได้ช่วยพ่อทำงาน ผ่านไปแล้วสามปีก็แล้ว ห้าปีก็แล้ว ไม่มีใครกลับบ้าน เป็นตายร้ายดีแค่ไหน คนชราอยู่เต็มหมู่บ้าน แต่ไม่มีลูกคอยรับใช้ นอกจากลูกคนที่ขาหัก ในทุกเรื่องร้ายๆมักจะมีพระพรที่ซ่อนอยู่ ไม่มีใครอย่างรู้ ว่าอนาคตเป็นแบบไหน แต่จงมีความหวัง ความเชื่อมั่น ว่าพระเจ้าจะให้สิ่งเลวร้ายนั้นกลายเป็นดี สิ่งเลวร้ายตอนท้ายจะกลายเป็นดี คุณผู้ฟังคะ ในโรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปดกล่าวว่า เรารู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่าง ร่วมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า คือแก่คนทั้งหลายที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ล้วนอยู่ในแผนการของพระเจ้าทั้งสิ้น ขอคุณผู้ฟังทุกท่าน ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ และไว้วางใจพระเจ้า เพราะพระเจ้ารักเรา พระองค์ต้องการให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเรา แม้เรายังคงต้องเผชิญกับสิ่งที่ดูเหมือนว่าเลวร้ายที่สุด แต่พระเจ้ากำลังทำการของพระองค์อยู่ และสุดท้าย ทุกสิ่งที่ดูเหมือนร้ายก็จะกลายเป็นสิ่งดี และถวายเกียรติแด่พระเจ้า อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆนี้กับพี่น้องเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ การเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ